มาก ที่ตายแล้วอะอยู่ในโลกแก้วอะ เนี่ยอยู่แถวตามนี้แหละ
นนท์
นะ
กดให้มันลงไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อนก็ได้
ไปก่อนนะ
ต่ออันนี้ให้เสร็จก่อน
ไปไหนล่ะ
สีสีนั่นทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวก็เอา
แล้วก็ดามนี่
เอาตามเบอร์นี่เลยป่ะ
ไม่สิ
เบอร์หนึ่ง
อืมเอาเบอร์หนึ่งไปใส่เบอร์แปด
เบอร์หนึ่งไปเบอร์แปด
เออ
โอ้ย แปดอยู่คนละฝั่งเลย
อืม เบอร์หนึ่งไปใส่เบอร์แปด
มีใส่ครบทุกช่องเลยใช่ไหมนี่โล มันได้แค่นี้แหละ
สามสี่ห้าหก
มันอยู่คู่กับฝั่งหนึ่งอ่ะอยู่คนละคนละขั้วกันอ่ะ
เจ็ดแปด เจ็ดแปดแล้วก็หนึ่งสองใช่ไหม
เจ็ด แปดอันนี้ใส่เบอร์แปดใช่ไหม
อืม
แล้วหนึ่งสองก็มาที่เบอร์เจ็ด มันพ่วงกันนั่นน่ะ ปลายหนึ่งอีกปลายหนึ่งอ่ะ
เบอร์สามเอาไปใส่เบอร์อะไร
ใส่เบอร์เบอร์เจ็ด
มันก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่หรอก เบอร์หนึ่งไปเบอร์เจ็ด
แล้วก็เบอร์แปดมาพ่วงกับเบอร์เจ็ด มันพันพันอ่ะสายมันพันกันอ่ะ
เนี่ย
แต่พันเรา
แล้วกัน
อ๋อ
รอดต่างหากก็ได้ เดี๋ยวเบอร์สี่อ่ะ
ออกไปเบอร์ห้า
แกะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนใช่ไหม เราจะได้ตามถูก
ตัวนี้มันมันไปไหนเนี่ย ตัวนี้มันไปไหน
ก็นี่ไงเบอร์หนึ่ง
ไม่เดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยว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 
ไปเบอร์หนึ่งแล้วเนี่ย
อันนี้มันคือเบอร์หนึ่งใช่ไหม
อืม
เบอร์หนึ่งเดี๋ยวเอาเอาไอ้ตัวนั้นมาดูดิไอ้ดน
กล่องที่แกะเมื่อกี้ ของใหม่ของเก่า
ของเก่า